สาธุ ขอทุกคนร้องช่วยกันนะครับหนึ่งรอบนะสามสี่ พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี เอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาโอมนะโม วิโมตานังนะโมวิโมติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาวิโรจี ราหู สุริยัน จันทังปโมจะโส เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็น แจ้ง ให้แสงธรรมพระอุปคุตนำส่องอย่าได้เศร้าหมองหงเฮืองทุกข์ภัยบ่อยากภวชิระโสพลนายาเบิ่งแยงลูกหลาน แน่เด้อหลวงปู่ ขอบคุณเสียงตบมือครับ สาธุขอให้ทุกคนทุกคนนะพลิกชีวิตขอให้ร่ำรวยรางวัลที่หนึ่งให้โลกเมืองสกลสีหอดนี่เด้อสาธุ
ตรงไหนคะ
ปู่นี่อยากได้ยินเสียงหลวงปู่ครับ ให้หลวงปู่อวยพรให้หน่อยหนึ่งครับผม หลวงปู่ครับ
ไม่ได้เห็น
วางได้เนาะ มันก็เป็นบ้านเก่าแล้วชาติที่แล้วก็คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะ อัตตปือก็หลายคือเก่า บ้านเก่าแต่ชาติหลัง ชาติที่แล้วนั่นล่ะ เอาไปเอามาแล้วไปเกิดอยู่ร้อยเอ็ด เอาไปเอามาแล้วมาอยู่กาฬสินธุ์ ก็ได้ดีย้อนมนต์ไทยพุ้นล่ะ ขอมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคน รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ให้หมวดเจ้าเด้อ ที่ 1 ให้ข้อยผู้เดียว
ทุกคนกราบลาหลวงปู่พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ Saṅghaṃ namāmi. ขณะที่หลวงปู่ผ่าน ญาติโยมนะครับ ขอความร่วมมือไม่ยื่นสิ่งของถวายท่านนะครับ ถ้าจะถวาย ยื่นให้พระอุปัฏฐากหรือเจ้าหน้าที่น้องกู้ภัยหมื่นหินได้เลยนะครับ
สำหรับพระแจกนะ ให้หลวงปู่กลับเสร็จออกจากวัด
ชีวิตผู้ข้า ราหูสุริยัง จันทังปโมจะโส เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง ให้แสงธรรมพระอุปคุตนำส่อง อย่าได้เศร้าหมองรุ่งเรืองทุกข์ภัยบ่ยาก พระวชิระโสภณญาณ เบิ่งเลี้ยงลูกหลานแน่เด้อหลวงปู่ พระปิตาจินดามณีเศรษฐีมาโยกให้ร่ำให้รวยคือหมู่แน่เด้อหลวงปู่ผู้ข้า เหรียญเหลือหลวงมากองใจกันไทยเด้อบุญข้อมา พระสังฆาจารย์พระเสมา วัดหัวใจเจ็ดเก้านา หาโนมาหาเจ็ดคน สีขึ้นบทมหายก มหายันต์ พุทธาคม ลงอักขระด้วยมือปู่ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระองค์สมเด็จศิลาแลง อาราธนาให้สำแดงให้ลูกมีแฮงสู่ชีวิต โอม วามายา สา